พวกมึงเคยได้ยินเรื่องศาลากลางป่าหรือเปล่า เสียงของแบงค์ดังขึ้นท่ามกลางเสียงหัวเราะในวงเพื่อนแก้วน้ำอัดลมที่กำลังชนกันเบาๆชะงักเล็กน้อยก่อนที่มดแฟนของแบงค์จะยิ้มแล้วตอบเสียงเบา ศาลาไหนอีกล่ะแบงค์จะหาเรื่องลองดีอีกแล้วใช่ไหม ไม่ใช่แค่ศาลาโง่ๆธรรมดา เนสเสริม ที่นี่เคยมีคนเจอศพลอยมาติดใต้ศาลาตั้งหลายครั้งเลยนะบางคนว่าถูกฆ่าบางคนว่าเป็นอาถรรพ์ อย่าพูดถึงอาถรรพ์แอมขัดขึ้น เราไม่เล่นของแค่ไปพิสูจน์ถ่ายคลิปเฉยๆ จะได้ปังๆลง TikTok ด้วยใช่มะ โจหัวเราะลั่น ทั้ง5คนคือเพื่อนกลุ่มเดียวกันตั้งแต่มัธยม แบงค์หัวโจกที่ชอบท้าทายทุกอย่าง มดแฟนสาวผู้ตามเขาไปทุกที่ เนสผู้หลงใหลเรื่องลี้ลับ โจสายตลกที่แหย่เพื่อนไปเรื่อยแม้กลัวจนตัวสั่น และแอมที่ไม่เคยพลาดถ่ายวิดีโอแปลกๆ เพื่ออัพลงโซเชียล ศาลานั่นอยู่ลึกในป่าทางหลังหมู่บ้านเก่าแค่เดินเข้าไปไม่ถึงชั่วโมง แบงค์กางแผนที่กระดาษเก่าๆออก เขาว่าปิดไปนานแล้ว เพราะไม่มีใครกล้าไป มึงคิดดูถ้าถ่ายตอนค้างคืนที่นั่นได้เราดังแน่ ค้างคืน มดทำตาโต จะบ้าเหรอ กลัวเหรอ แบงค์ยิ้มเยาะ ไม่ต้องไปก็ได้นะเดี๋ยวเราสี่คนจะไปเอง ไปก็ไปสิ มดพูดสวนทันควันแค่คิดว่ามันอาจไม่ปลอดภัยนัก เอาจริงนะถ้าได้ footage ดีๆสักคลิปนะคนดู ต้องเป็นแสนแน่ แอมพูดพลางเปิดกล้องมือถือลองเช็คภาพตอนกลางคืนให้เพื่อนดู เนสลูบคาง ถ้าเราเริ่มตั้งแคมป์ตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วถ่ายตั้งแต่ก่อนค่ำไปถึงดึกน่าจะเก็บอะไรได้เยอะนะ หรือจะเจออะไรดีๆที่ไม่ควรเจอก็ไม่รู้ โจพูดกลั้วหัวเราะ แต่อีกมุมของแววตาเขามันสั่นอยู่จริง ฮ่าฮ่าบ่ายวันรุ่งขึ้นรถกระบะเก่าๆวิ่งไปตามถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยฝุ่นแดงท่ามกลางต้นไม้สองข้างทางที่สูงท่วมหัวฟ้าข้างบนเริ่มเปลี่ยนสีเป็นเฉดส้มอ่อน ฮ่าฮ่าเสียงเพลงเบาๆดังจากลำโพงแต่ไม่มีใครพูดอะไรกันมากนักต่างคนต่างเหมือนมีความคิดอยู่ในหัว ถึงแล้วเนสพูดขึ้นเบาๆขณะรถจอดสนิท หน้าพวกเขาคือปากทางเดินแคบๆที่ยากขึ้นสูงจนเกือบถึงเอวทางเดินถูกบีบด้วยต้นไม้และเถาวัลย์ไม่มีป้ายไม่มีร่องรอยของผู้คน พวกมึงแน่ใจนะว่าจะค้างคืนที่นั่น โอเสียงโจยังมีแววลังเล กลับตอนดึกก็ลำบาก แบงค์ยักไหล่พกเต็นท์มาหมดแล้วนี่นา เขาเดินนำไปก่อนไม่สนใจเสียงของเพื่อนคนอื่น พวกเขาใช้เวลาเดินประมาณ 40 นาทีระหว่างทางไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลงมีเพียงเสียงรองเท้าย่ำกับหญ้าและเสียงหายใจของแต่ละคน บรรยากาศเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง นั่นไง แอมชี้ไปยังโครงไม้ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางลานเล็กๆที่ต้นไม้เว้นที่ให้ ศาลาไม้หลังเก่าใหญ่กว่าที่พวกเขาคิดมันยกพื้นสูง ประมาณเอวเสาไม้กร่อน จนเห็นเนื้อ ในหลังคาสังกะสีบางแผ่นแบ่งราวกันตกข้างศาลาหลุดหายไปครึ่งหนึ่ง ใต้ศาลามีเงาเงาเข้มไม่มีใครอยากมองเข้าไปนานเกิน2 วินาที ไม่เห็นน่ากลัวเลย แบงค์หัวเราะ แต่จงองค์ศาลานั้นนานกว่าเพื่อนคนอื่นแล้วพูดช้า ฮ่าฮ่า พวกมึงรู้ใช่ไหมว่าที่เขาเจอศพก็คือตรงใต้ศาลานี่แหละ พวกเขายืนอยู่ตรงหน้าศาลาเก่าเสียงฝีเท้าที่หยุดลงพร้อมกันทำให้รอบตัวเงียบเกินไป เงียบจนทุกคนเริ่มสังเกตว่าที่นี่ไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีแม้แต่เสียงลมที่ควรพัดผ่านใบไม้ แปลกนะทำไมมันเงียบแบบนี้วะ มดกระซิบถามเบาๆขณะเดินตามแบงค์ที่ปีนขึ้นศาลาไปก่อน พื้นไม้เก่าดังเอียดอาทุกย่างก้าวแต่ละแผ่นเหมือนพร้อมจะหักได้ทุกเมื่อ แอมกวาดกล้องถ่ายไปรอบๆมุมกล้องสั่นเล็กน้อย จากมือที่ไม่มั่นคงเธอซูมไปยังราวกันตกที่หักครึ่งเหมือนมีบางอย่างเคยกระแทกมันแรงมาก ตรงนั้นมีรอยเลือดหรือเปล่าวะ แอมพูดเบา ฮ่าฮ่า ไนส์เดินไปดูแล้วส่ายหัว น่าจะสนิมหรือคราบอะไรเก่าๆ แต่ก็น่าขนลุกอยู่ดีว่า แบงค์ตั้งกระเป๋ากลางศาลาหยิบเทียน ขวดน้ำมนต์และผ้าสีแดงออกมาวาง เล่นใหญ่ไปปะมึง โจแซว นี่จะเชิญหรือขับไล่ กูจะเรียกให้มานั่งเล่นด้วยกันเลย แบงค์หัวเราะพลางหยิบไฟแช็กจุดเทียนทีละเล่มตั้งล้อมเป็นวง ทุกคนช่วยกันกางเต็นท์คนละมุมมีของกินเล็กน้อยกระติกน้ำและไฟฉาย เมื่อทุกอย่างพร้อมพวกเขานั่งล้อมกันกลางศาลามือถือแต่ละเครื่องเปิดกล้องเตรียมบันทึกไว้ทุกวินาที เทปนี้จะชื่อว่าห้าคนค้างคืนศาลาเฮี้ยนกลางป่าพบอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเห็น แอมพูดเสียงดังใส่กล้องพลางส่งยิ้มแบบมือโปร แล้วมันจะมีอะไรให้เห็นหรือเปล่าล่ะ โจยังขำอยู่แต่ข้างในเริ่มไม่มั่นใจ เวลาเดินผ่านไปช้าๆ พระอาทิตย์คล้อยลงจนกลายเป็นเวลาค่ำ แสงสุดท้ายที่ลอดผ่านช่องหลังคาเหล็กหายไป ฟ้าเปลี่ยนเป็นสีหม่นจนแทบไม่เห็นใบไม้ด้านนอกอีก แอมเปิดไฟแฟลชมือถือส่องไปรอบๆก่อนจะกดอัดคลิปต่อ ไนซ์นั่งข้างๆหยิบหนังสือเล่าผีที่พกมาด้วยขึ้นอ่านเสียงเบา ฮ่าฮ่า มดนั่งกอดเข่าใกล้แบงค์สายตามองออกไปนอกศาลาอย่างหวั่น ฮ่าฮ่า ตอนนี้คือ3 ทุ่ม แบงค์พูดเสียงดังเหมือนเป็นพิธีกร เราจะเริ่มพิธีท้าผีแล้วนะครับทุกคน ครับผมโจตอบเสียงสูงทำท่าขึงขังแต่หน้าซีดกว่าเดิม แบงค์หยิบเทียนขึ้นมาวางไว้ตรงกลางวงจุดไฟให้ครบ5 เล่ม จากนั้นหยิบผ้าแดงมาปูและวางขวดน้ำมนต์ลงตรงกลาง ขอแค่คืนนี้อะไรก็ตามที่อยู่ในศาลานี้ ถ้ามีจริง ขอให้ปรากฏตัวให้เราเห็น เสียงของเขาชัดและมั่นใจแต่ไม่มีใครพูดอะไรตามทุกคนจ้องไปที่เปลวเทียนที่กระพริบไหว เงียบ สักพัก พึก เทียนเล่มหนึ่งดับลง ลมไม่แรงไม่มีใครขยับ แต่มันดับลงเอง อย่างรวดเร็ว มึงเห็นไหม แอมพูดเบาๆมือลดกล้องลงนิดหนึ่ง เทียนดับเองอะ กูถ่ายไว้แล้วนะ โจกระซิบเขาพยายามหัวเราะแต่เสียงสั่นมาก เนสหยิบไฟฉายขึ้นมาเปิดส่องไปทั่วศาลาแต่ไม่มีอะไรผิดปกติ หรือว่ามีลมวะ มดพึมพำแม้ในใจเธอจะไม่เชื่อว่ามีลมเลยแม้แต่น้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอมจ้องที่หน้าจอกล้องในมือ เมื่อกี้ตอนซูมไปที่มุมศาลากูเห็นอะไรแวบแวบ อะไรแบงค์ถามพลางลุกขึ้นเดินไปดูด้วย แอมกดย้อนดูคลิปแบบสโลว์ พวกเขาเห็น เงาสีขาวจางๆยืนอยู่ตรงมุมศาลา มันไม่ได้เดินเข้าเฟรมมันยืนอยู่แล้ว ไม่มีใครเห็นด้วยตาเปล่าแต่กล้องบันทึกไว้ นั่นมัน มดพูดไม่จบเธอกำเสื้อแขนแบงค์แน่น แล้วทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นไม่ชัดไม่สูง แต่เย็นเฉียบ ออกไป เสียงเหมือนมาจากใต้ศาลา เหมือนดังขึ้นพร้อมกันรอบด้าน เหมือนพูดซ้ำหลายครั้งแต่รวมเป็นเสียงเดียว พวกมึงกูว่าเราไม่ควรอยู่ต่อนะ โจพูดพลางก้าวถอยช้า ฮ่าฮ่า น้ำเสียงเขาไม่มีรอยล้อเล่นแล้ว แบงค์มองไปยังมุมศาลาอีกครั้งเห็นแต่เงาว่างเปล่า ไม่มีใครพูดอะไรอีก แสงไฟจากมือถือทั้ง5 เครื่องสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้มือแต่ละคนเริ่มเหนื่อย จากการถือแต่ไม่มีใครกล้าปิดมัน เสียงออกไปยังดังก้องในหูถึงแม้จะเงียบลงแล้วแต่ความรู้สึกเหมือนมันยังวนอยู่ไม่จางหาย เราจะไปเลยไหมมดถามเบา ฮ่าฮ่า เดี๋ยวก่อนแบงค์พูดแต่เสียงเริ่มไม่มั่นใจเหมือนก่อนหน้า ยังไม่เห็นชัดๆว่าเป็นอะไรกันแน่ กูไม่อยากเห็นชัดๆแล้วว่าโจพูดแทบจะตะโกน แอมกำลังจะตอบแต่สายตาเธอเหลือบไปเห็นมุมศาลา ตรงที่เงานั้นเคยปรากฏ มีบางอย่างเริ่มขยับ เงาสีขาว จากที่เคยนิ่ง มันเริ่มเดินออกมาทีละก้าว ก้าวช้า ฮ่าฮ่า ร่างสูงโปร่งห่มด้วยผ้าที่เกือบจะกลืนกับสีของไม้เก่า แต่สิ่งที่แอมสังเกตเห็นชัดที่สุดคือ มันไม่มีหน้า ไม่มีตา ไม่มีปาก ไม่มีแม้แต่โพรงตาลึก เธอยกกล้องขึ้นตามสัญชาตญาณ ภาพในกล้องสั่น แต่เงานั้นยังเดินออกมา เสียงฝีเท้าเบาราวกับไม้ลั่นจากน้ำหนักที่ไม่ควรมี กูเห็นแล้ว แอมพูดเสียงต่ำ มันไม่มีหน้า ทุกคนหันไปทางที่เธอชี้ แล้วพวกเขาก็เห็นมัน กับตาตัวเอง ร่างนั้นหยุดอยู่ตรงขอบศาลาไม่เกิน2 เมตรจากพวกเขา มันเอียงคอช้าๆเหมือนสงสัยว่าทำไมพวกเขายังไม่ไป เงานั้นขยับอีกครั้ง คราวนี้มันเดินเข้ามา ออกไป เสียงนั้นมาอีกแล้ว แต่ครั้งนี้มันไม่ได้ดังจากใต้ศาลา มันดังอยู่ตรงหน้า วิ่ง โจตะโกนเสียงดังที่สุดในชีวิต ทุกคนกระโจนออกจากวงเทียนเก็บของไม่ได้สักชิ้น ไฟฉายร่วงมือถือบางเครื่องตกแตก เสียงเท้าเหยียบไม้ดังปึงปังราวกับพื้นกำลังพังทลาย แบงค์จับมือมดลากออกจากศาลาขณะที่เนสเกือบสะดุดล้มเพราะถุงนอนติดขา แอมหยิบมือถือไว้แน่นเลนส์กล้องยังบันทึกทุกอย่าง เสียงบางอย่างตามหลังพวกเขามา ฝีเท้ารัวเบาแต่เร็ว เหมือนฝีเท้าที่ไม่มีน้ำหนัก เหมือนมันไล่มาโดยไม่ต้องเดินจริง พวกเขาวิ่งเข้าไปในป่าที่ไร้แสง หอบหายใจสะดุดกิ่งไม้เสียงใบไม้ที่แห้งกรอบโดนเหยียบกระจายรอบทิศ อย่าหยุดเนสตะโกน แต่ไม่ทันไรเสียงกรีดร้องของโจก็ดังขึ้นจากข้างหลัง อากก ทุกคนหันกลับไป ไม่เห็นโจ แต่เห็นมือถือของเขานอนอยู่บนพื้น เปิดไฟแฟลชค้างไว้ส่องไปยังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง โจ แอมร้องลั่นวิ่งกลับไป แต่เนสคว้าแขนเธอไว้ อย่า ถ้ามันเอาไปแล้ว เราไปไม่ทันหรอก มึงจะปล่อยเขาไว้เหรอ มึงอยากให้พวกมันได้เราทุกคนเหรอ น้ำตาแอมไหลแต่เธอไม่ขัดขืนอีก แบงค์มดแอมและเนสวิ่งต่อ ไม่พูดอะไร ไม่หันกลับ พวกเขาหยุดอีกครั้งเมื่อออกจากป่ามาถึงถนนดิน รถกระบะยังจอดอยู่ตรงที่เดิม พวกเขาพุ่งขึ้นรถทันที เสียงเครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นมาอย่างยากเย็นเหมือนรถจะลังเลที่จะพากลับ แต่สุดท้าย มันแล่นออกจากตรงนั้น พาเสียงหัวใจเต้นรัวทั้งสี่ดวงหนีจากศาลา จากเสียงออกไป จากเงาที่ไม่มีหน้า และจากโจที่ไม่ได้กลับมาด้วย เสียงล้อรถบดไปบนดินที่เปียกชื้นของป่าลึกจนเงียบลงเมื่อพวกเขาเข้าสู่เขตชุมชน ไม่มีใครพูดอะไรเลยตั้งแต่ออกจากศาลา ไม่มีใครร้องไห้ ไม่มีใครกล้าหยิบมือถือขึ้นมาเช็คว่าเกิดอะไรกับโจจริงๆ แอมซุกหน้าไว้ที่หัวเข่าน้ำตาเงียบๆไหลไม่หยุด มดนั่งกอดตัวเองแน่นเมื่อมองนอกหน้าต่าง ไนซ์จับพวงมาลัยแน่นเหมือนมันคือสิ่งเดียวที่ยังยึดเหนี่ยวชีวิตไว้ แบงค์หลบตาทุกคนสายตาแข็งทื่ออยู่กับมือถือ ในมือเขาซึ่งกำลังโหลดไฟล์จากกล้องที่แอมใช้ถ่าย เราควรแจ้งตำรวจไหม มดถามเบาๆหลังจากนั่งเงียบมาหลายสิบนาที แจ้งไปก็ไม่มีใครเชื่อว่าแอมพึมพำเสียงแหบ เราไม่มีศพไม่มีหลักฐาน แต่เรามีคลิปไง แบงค์เงยหน้าขึ้นมาช้าๆสายตาเขานิ่งผิดปกติ ทุกคนหันไปหาแบงค์ทันที เขาเสียบการ์ดหน่วยความจำกับโน้ตบุ๊กเปิดโฟลเดอร์วิดีโอจากศาลา วิดีโอแรกเป็นช่วงหัวค่ำยังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะบรรยากาศสนุกเหมือนเกมล่าท้าผี แต่เมื่อคลิปเลื่อนไปถึงจุดที่เทียนดับ ความรู้สึกของทุกคนก็เปลี่ยน หยุดตรงนี้เนสพูดขึ้นขณะเห็นเงาสีขาวในมุมศาลา แบงค์กดหยุดภาพ slow คลิปอีกครั้ง พวกเขาเห็นเงานั้นอย่างชัดเจน ร่างสูงโปร่งเสื้อผ้าขาดวิ่น และที่สำคัญที่สุด ไม่มีใบหน้า ใช่แบบที่แอมบอกเลย มดพึมพำ ไม่มีหน้าเลยสักนิด แบงค์เปิดคลิปต่อมาถึงช่วงที่พวกเขาวิ่งหนี เสียงฝีเท้าเสียงตะโกนเสียงหวีดร้องของโจ แล้วคลิปก็ตัด หมดแล้วเหรอ แอมถามเสียงสั่น ยังไม่หมดแบงค์ตอบเบาๆแล้ว เปิดไฟล์อีกอันที่ชื่อว่า RECJOLAS MP4 ไฟล์นี้มาจากมือถือของโจ หลังจากพวกเขาหนีออกมามือถือของเขายังบันทึกภาพต่อ ภาพสั่นไหวมาก มืดจนแทบไม่เห็นอะไรแต่ยังมีแสงแฟลชส่องต้นไม้และพื้นดิน เสียงหายใจของโจดังชัด หอบถี่ เขากระเสือกกระสนลุกขึ้นหลังจากล้มมือถือถ่ายเห็นแต่พื้น ใครก็ได้อย่าทิ้งกูไว้ตรงนี้ เสียงโจพูดเสียงสั่นใจสั่นและเหมือนกำลังร้องไห้ จากนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น ใกล้มาก ช้าเหมือนจงใจให้ได้ยิน เสียงฝีเท้าที่ไม่มีใครควรได้ยินชัดขนาดนั้น กล้องเงยขึ้นเล็กน้อย เห็นเงาร่างสีขาวนั้นอีกครั้ง คราวนี้มันอยู่ห่างจากโจแค่ไม่ถึง2 ก้าว เงานั้นก้มมองเขา แล้วค่อยๆยื่น แขนที่ไม่มีมือมาหยุดอยู่หน้ากล้อง จังหวะนั้นภาพกระตุก หน้าจอขึ้นเป็นสีขาว มีเพียงเสียงหนึ่งดังเบา ฮ่าฮ่า ออกไป แล้วทุกอย่างก็ดับลง แบงค์ปิดโน้ตบุ๊ก ไม่มีใครพูดอะไรอีก พวกเขารู้ดีว่า โจไม่มีโอกาสได้ออกไปจากศาลาหลังนั้นจริง ฮ่าฮ่า กลางดึกของคืนเดียวกัน แอมลุกขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากมือถือ เธอหยิบมาดู หน้าจอขึ้นว่า จดหมายออกมีคลิปใหม่อัปโหลดจากกล้องของคุณ ชื่อไฟล์คือ REC Return MP4 ทั้งที่เธอไม่ได้เปิดกล้องอีกเลยหลังจากวิ่งออกมาจากศาลา เธอกดเปิดมันด้วยความลังเล ภาพที่ขึ้นคือมุมมองของกล้องที่ตั้งอยู่บนศาลา กล้องเงยขึ้น แล้วค่อยๆหมุนมาทางด้านหลังเองอย่างช้า ฮ่าฮ่า แล้วภาพก็ตัดเมื่อสนิท ก่อนจะปรากฏเงาร่างหนึ่งที่ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เลนส์ ไม่มีหน้า ไม่มีเสียง แต่ในคลิปมีข้อความโผล่ขึ้นในตอนสุดท้ายว่า ยังไม่ครบห้า รุ่งเช้าแอมเรียกเพื่อนๆมาดูคลิป REC Return MP4 ที่ปรากฏขึ้นเองในมือถือเมื่อคืน ไม่มีใครเข้าใจว่าคลิปนั้นถูกถ่ายตอนไหน มุมกล้องเหมือนถูกวางไว้บนพื้นศาลาและมีใครบางคนหรือบางอย่างถือกล้องเดินถ่าย มันหมายความว่ายังไงวะที่ว่าที่ยังไม่ครบห้าไนซ์พูดเสียงแผ่ว แบงก์กัดริมฝีปากตัวเองแน่นมองหน้าเพื่อนทุกคน หรือมันต้องการให้ตายครบห้า คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเย็นวาบ ทุกคนเงียบ ไม่มีใครพูด แต่ทุกคนรู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องล้อเล่น หรือกล้องเสียอีกต่อไป คืนถัดมา มดไม่สามารถข่มตาหลับได้เธอได้ยินเสียงแปลกๆรอบบ้าน เสียงลากบางอย่างบนพื้น เสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนหน้าห้องนอน เธอแน่ใจว่าแม่กับพ่อหลับหมดแล้ว เธอหยิบมือถือขึ้นมา ไฟไม่ติด หน้าจอค้างอยู่กับคลิปวิดีโอเดิม คลิปที่กล้องถ่ายเงาร่างนั้นเดินเข้ามาหา ค้างอยู่ที่คำว่ายังไม่ครบห้า มดเริ่มร้องไห้หยิบโทรศัพท์บ้านจะโทรหาแอม แต่ทันทีที่เธอเปิดประตูห้อง มีเงาสีขาวยืนอยู่ตรงโถงหน้าประตูห้องนอน สูงเท่าคนจริง ไม่มีหน้า ไม่มีแขน ไม่มีตา มดกรีดร้องสุดเสียง เสียงสุดท้ายนั้นดังสะท้อนอยู่ไม่ถึง10 นาทีก่อนจะเงียบลง พ่อกับแม่ของมดพบเธอในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอนอนนิ่งอยู่กลางบ้าน ไม่มีบาดแผล ไม่มีเลือด แต่เธอไม่หายใจแล้ว ข่าวการเสียชีวิตของมดทำให้พวกที่เหลือแตกตื่น แอมเริ่มกลัวจนต้องย้ายไปอยู่บ้านญาติ ไนซ์พยายามลบคลิปทุกอย่างออกจากโน้ตบุ๊ก แต่ไม่ว่าลบกี่ครั้งไฟล์ก็กลับมาเหมือนเดิม แบงค์เริ่มฝันร้ายทุกคืน ฝันเห็นศาลา ฝันเห็นโจยืนอยู่ตรงมุม ยืนเงียบๆพร้อมร่างที่ไม่มีหน้าอีก2 ถึง 3ร่าง มองกลับมาหาเขา เหมือนรออะไรบางอย่าง คืนที่3หลังจากมดเสียชีวิต ไนซ์หายตัวไป ตำรวจพบรถเขาจอดอยู่ริมป่า กระจกฝั่งคนขับเปิดอยู่ ภายในรถว่างเปล่า บนเบาะมีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือว่า กูเห็นพวกมันทุกคืน เหลือแค่เรา แอมพูดเสียงเบามองหน้าแบงค์ พวกเขาอยู่ด้วยกันในห้องพักเล็กๆที่รีบเช่ามาเพราะกลัว กลัวการอยู่คนเดียว กลัวว่าเมื่ออยู่คนเดียวจะถึงตา แบงค์มองไปยังโน้ตบุ๊ก เขาไม่ได้นอนเลย คลิปใหม่ปรากฏขึ้นทุกคืน คลิปจากกล้องที่ไม่เคยตั้ง มุมที่ไม่มีใครเคยถ่าย บางคลิปมองจากในห้องนอนของพวกเขาเอง คืนสุดท้าย แบงค์สะดุ้งตื่นกลางดึก เขาเห็นแอมยืนอยู่กลางห้อง มือถือในมือเธอเปิดกล้องถ่ายไปทางประตู มึงทำอะไร แบงค์ถามเสียงเบา แอมไม่ตอบ เธอชี้ไปทางประตู แล้วเขาก็เห็นมัน เงาร่างสีขาวยืนอยู่ตรงนั้น ใกล้มาก ใกล้จนเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเยียบที่ไม่มีจริง เช้าวันรุ่งขึ้น พบศพของแบงค์ในห้อง เสียชีวิตด้วยหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แต่กล้องมือถือยังเปิดอยู่ ถ่ายแอมที่ยืนหันหลังให้กล้อง ไม่ขยับ ไม่พูด เหมือนไม่ใช่แอมอีกแล้ว เรื่องราวจบลงด้วยข่าวการหายตัวไปของหญิงสาวคนสุดท้ายที่รอดจากศาลา แอมหายตัวไปในวันที่พบศพของแบงค์ กล้องวงจรปิดหน้าหอพักจับภาพได้เพียงว่า เธอเดินออกมา สวมเสื้อคลุมขาว ก้มหน้า และเดินเข้าไปในป่า ไม่หันกลับมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว คลิปสุดท้ายที่ถูกส่งเข้ามายังมือถือของตำรวจที่ตรวจสอบคดี เป็นภาพจากมุมมองของศาลา มีเงาร่างห้าร่างยืนเรียงกันอยู่ในนั้น ในนั้น มีโจ มีมด มีไนส์ มีแบงค์ และคนสุดท้ายหญิงสาวในชุดขาว ที่หันมามองกล้อง แม้จะไม่มีใบหน้า แต่คุณกลับรู้สึกได้ว่า เธอกำลังยิ้ม